สนับสนุนลูกบุญธรรมให้มานิวซีแลนด์ได้ไหม หลายคนมีญาติพี่น้องอยู่ในนิวซีแลนด์ที่เป็น citizen หรือได้วีซ่าถาวรแล้ว อยากจะสนับสนุนหลานหรือเด็กในอุปการะให้ได้วีซ่าถาวรเหมือนกัน จะสามารถทำได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ว่ายากมากนะคะ การจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมในประเทศไทยไม่ช่วยอะไร ไม่สามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานในการสนับสนุนวีซ่าถาวรได้ เพราะเราต้องผ่านการคัดกรองจากหน่วยงานในนิวซีแลนด์ด้วย การที่เรารับอุปการะเด็กหนึ่งคนในนิวซีแลนด์เราจะต้องไปติดต่อ OrangaTamariki เราจะต้องมี referee ที่ใช้อ้างอิง ต้องตรวจประวัติสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม ประวัติจิตเวช ประวัติการเงินของครอบครัว เราจะต้องไปเข้าคอร์สอบรมในการเตรียมตัวอุปการะ ต้องมีการสัมภาษณ์เพื่อดูเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยภูมิหลังของสมาชิกในครอบครัวเป็นยังไง ซึ่งการที่จะผ่านกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนใช้เวลามาก แล้วก็มีค่าใช้จ่ายแฝงเยอะมากๆ อย่างถ้าสมมติเราต้องมาขึ้นศาลในไทยเนี่ยเพื่ออุปการะเด็กก็จะมีทั้งค่าเดินทาง ตั๋วเครื่องบิน ค่าใช้จ่ายทนาย ค่าแปลเอกสาร เพราะฉะนั้นจะอุปการะเด็กหนึ่งคนเพื่อขอวีซ่าถาวรทำไม่ง่ายนะคะ จะต้องผ่านการอนุมัติจากหน่วยงานทั้งสองฝั่งทั้งที่ไทยแล้วก็ที่นิวซีแลนด์ด้วยค่ะ